เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Garnier Body Aqua Defense ค่ะ
ตั้งแต่ต้นรายการนะครับคุยกันไปคุยกันมา บอกว่าเรื่องนั้นยังไม่ให้เล่าเรื่องนี้ควรจะเล่าได้แล้วนะครับ แต่ว่าปิดท้ายต้องเรื่องนี้เล่าได้แล้วนะครับว่าเล่นที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงครับพี่
ควรเล่ามาก
เล่นแล้วครับผมเล่นแล้วนะครับ
เล่นวันที่สองนะครับสองตุลาคมวันศุกร์ที่สองตุลาคมแล้วก็เล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคม
ครับผม
ครับผม ปีนี้
อ่ะถามน้องๆเด็กๆจองบัตรได้ที่ไหนยังไงบัตรราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ครับผม
สามารถจองบัตรได้ที่ we booking com นะครับ we booking com ครับ
ศูนย์สองครับเก้าศูนย์ศูนย์ เก้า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 กดสี่ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปในที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่เร่ขายฝัน ดอท คอม ค่ะ
นี่ครับผมนะครับก็เรียกว่าเป็นละครเวทีดีๆอีกหนึ่งเรื่องครับเดี๋ยวปิดท้ายวันนี้ครับยังมีเป็นการเกริ่นเรียกน้ำย่อยจากละครเวทีเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นชื่อเพลงซึ่งมาเป็นชื่อเมืองเดี๋ยวเรานักร้อง เอ เอฟ จะร้องให้เราฟังกับเพลงเอกเขนกนะครับผมนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ และเราก็มีดอกไม้สวยๆจากเมซิลลี่ฟลาเวอร์มอบให้ด้วยค่ะขออนุญาตมอบให้พ่ออีนะคะ ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ Garnier Body Aqua Defense มอบให้คนที่สวยที่สุดในเมืองนี้เลย
ไม่มีไม่มีใครค้านเลย
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากโอละหนอค่ะ
ครับผมนะครับและตอนนี้เราไปดูโชว์พิเศษครับผมกับเพลงเพลงนี้เอกเขนกครับ
ฟ้า ฟ้าชวนหมู่ดาว บอกกับเดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี ทำสบายสบายใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราทำสบายสบายใจเกกเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ แขนแขนชวนเปลือกตา บอกเข่าบอกขา แล้วชวนสะดือ อ่อนล้า ไม่เพลียบ้างหรือ ฝากบอกมือ พักกันเป็นไร ทำสบายสบายใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราทำสบายสบายใจเกกเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
ร้องร้องชวนผู้คน หยุดสับสน แล้วชวนตัวเอง ปล่อยไว้ แค่เพียงบทเพลงช่วยกล่อมบรรเลงโลกนอนสบาย
ทำสบายสบายใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราทำสบายสบายใจเกกเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ ทำสบายสบายใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราทำสบายสบายใจเกกเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
สบายสบายทำสบายทำสบาย